สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะ วันนี้ จิมจะพาเพื่อนๆมาแพ็คต้นไม้กันนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่ลงคลิปไปนะคะ บอนบ้านๆของจิมนะคะ ก็มีนะคะ ลูกค้าสั่งมา2ต้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นช้างใบบัวนะคะ กับ ช้างเผือกใบบัวกับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ต้นนี้150บาทนะคะ แล้วก็ต้นนี้180บาทนะคะเพื่อนๆกระถางเล็กกับกระถางกลางนะคะ ก็2ต้นนี้ก็330บาทรวมส่งเนาะ จิมก็จะมาแพ็คนะคะ ใส่กล่องนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าจิมแพ็คยังไงนะคะ ก็ แพ็คเหมือนเดิมๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะมาแพ็คให้ดูว่าจิมแพ็คยังไงนะพอใช้ได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาแพ็คกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มกระถางเล็กกันก่อนนะคะ กระถางนี้นะคะ150บาทนะคะ รวมส่งนะคะ จิมก็จะใส่ทิชชู่ลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ใส่ทิชชู่ ปกหน้าดินไปก่อนนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วจิมก็จะ ใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ จุ่มแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วจิมก็จะเติมน้ำนะคะ เพื่อให้ ทิชชู่นี้เปียกนะคะ จะได้ กว่าจะไปถึงเนาะ มันจะได้ดูดน้ำจาก นี่นะคะ แล้วจิมก็จะใช้นี่นะคะ ชั้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ใส่กระดาษนะคะ ใส่กระดาษลงไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้ววางลงนะคะเพื่อน วางลงไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ ดีใจมากค่ะเพื่อนๆ <laughs> ได้สองต้นก็ นึกว่าจะไม่มีนะคะ แต่ว่านึกว่าจะไม่มีคนซื้อนะคะ แต่ว่าลูกค้าคนนี้นะคะ คือเป็นพี่ที่ ท่าน ซื้อเป็นประจำนะคะ ต้นไม้จีแกซื้อจิ๋ม บ่อยๆนะคะเพื่อนๆนะ คือท่านไม่กล้าไปซื้อแม่ค้าคนอื่นนะกลัวจะถูกโกงนะคะ ก็เลย เห็นจิ๋มมีก็เลย ท่านก็มาซื้อด้วยนะคะ จิ๋มก็จะใส่กระดาษลงไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ดินนะคะ เราใช้กระดาษจากหนังสือนะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อกันไม่ให้ดินนะ มันพังนะคะ มันโผล่ออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นะคะเพื่อนๆจะใส่ทิชชู่ไปอีกนะคะ ชั้นหนึ่งนะคะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ห่อต้นเขาไว้อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยเนาะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ห่อไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้นะคะ ผ้าเทปนะคะ ปิดเลยนะคะเพื่อน ปิดอย่างนี้เลยนะคะ จิมก็จะแพ็คประมาณนี้นะคะต้นใหญ่ก็จะใช้กระดาษนะคะห่อนะคะถ้าต้นเล็กจะ ใช้แก้วแบบนี้นะคะครอบเลยนะคะครอบต้นไม้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าต้นใหญ่เลยแก้วอย่างนี้นะคะเราครอบไม่ได้นะคะ นี่ค่ะปิด ต้นใหญ่เลยแก้วเราไม่มี อะไรมาครอบนะคะ เดี๋ยวจิมจะให้เพื่อนๆดูนะเราจะใช้แก้วอีกอันนึงนะคะครอบอย่างนี้นะคะ ทีนี้มันเลยนะคะมันเลยแก้วมัน มันเลย มันดูไม่สวยนะคะมันดันนะคะมันดันแก้วนะคะ นี่ค่ะ แก้วใหญ่สุดแล้วนะคะเบอร์32นะคะ จิมก็จะใช้กระดาษ หุ้มนะคะหุ้มไปแทนนะคะ เสร็จอันนึงนะเหลืออีกอันนึงนะคะก็ทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆใส่กระดาษทิชชู่ลงไปนะคะ อุ้ย เวลามาถ่ายคลิปก็มาแง้วแง้วงองงงงอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> ก็ดุหน่อยนะคะเพื่อนอันนี้เป็นใบบัวนะคะช้างใบบัวนะจิมก็จะใส่ เหมือนกันนะคะใส่กระดาษทิชชู่ลงไปให้ชุ่มน้ำนะคะแล้วก็ ไก่นะคะเพื่อนๆบ้านจิมนะขออนุญาตขออภัยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆทั้งไก่ทั้งหมาเยอะมาก เวลาจิมทำคลิปก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเขาก็จะมาร้องนะคะมา เนี่ยค่ะ อย่างนี้แหละ ขอโทษจริงๆค่ะเพื่อนๆมันหนวกหูนะคะจิมเองยังหนวกหู มันก็ธรรมชาติอยู่นะคะดูนะไล่กันนะคะแล้วก็จิกกัน ค่ะเพื่อนๆต้องขออนุญาตจริงๆจิม ไล่ตะเพิด <laughs> มันหนวกหูมันดังเกินไปค่ะเพื่อนอ่ะจิมก็ใช้ทิชชู่นะคะห่ออย่างนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ ใช้นะคะผ้าเต็ป ปิดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะใช้แก้วครอบได้นะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะบางทีจิมก็จะใช้กระดาษทั้งสอง อันเลยนะคะสองกระถางเลยนะคะนี่จิมก็จะปิดแบบนี้นะคะ นะคะ ปิดแบบนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะนี่ก็จะได้แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ สองกระถางนะคะจิ๋มก็จะแพ็คแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเรามาห่อหุ้มกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆลืมไปนะคะ กระถางนี้มันมีรูอย่างนี้นะคะอันนี้เราซ้อนไปแล้วเนาะเราซ้อนกระถางไปแล้วอันนี้มันก็เหมือนกันนะคะเราต้องซ้อนชั้นหนึ่งอย่างนี้นะคะเพื่อไม่ให้น้ำมันทะลุ เปียก กระลังที่เราส่งไปนะคะนี่ค่ะอีกชั้นหนึ่งนะคะเราต้องห่ออย่างนี้จิมลืมไปนะคะอ่ะ ปิด อีกรอบหนึ่งนะคะไม่เป็นไรนะคะ เราต้องทำแบบนี้นะเพื่อไม่ให้น้ำนะคะมัน ไหล ซึมออกด้านนอกนะคะเพื่อนๆข้างบนเราก็ใช้กระดาษทิชชู่แล้วนะคะ กับกระดาษนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะ แน่นหนาเลยนะคะ ได้แล้วนะคะทีนี้มันก็ไม่รั่วแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็มาแพ็คกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะต้นเล็กน่าจะใช้ได้นะคะนี่นะคะ เราครอบไปอย่างนี้เลยนะคะมันอยู่ข้างในพอดีนะคะมันไม่ได้ดันอะไรนะคะเดี๋ยวจิ๋มจะใช้อันนี้เลยนะคะ แล้วจะตัดนะคะ ตัดตูดนะคะให้มันหายใจได้นะคะ ตัด ค่ะเพื่อนตัดอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดสักสองข้างนะคะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ครอบนะคะเพื่อนๆ ครอบแบบนี้เลยนะคะ นะคะ ครอบแบบนี้นะคะแล้วก็ ใช้พลาสติกนะคะ ใช้พลาสติก แปะอย่างนี้นะคะ ฟึบนี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ สักสองรอบ นะคะ สองรอบพอนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นะคะจะได้แบบนี้นะคะ ให้น้องอยู่แบบ ใบแบบ สบายๆนะคะเขย่าเขย่าหน่อยได้นะคะ ได้อันนึงนะส่วนอันนี้นะคะมันจะสูงนะคะ เพื่อนๆมันจะไม่พอครอบนะจิมจะใช้นะคะ นี่นะคะกระดาษแบบนี้นะคะก็ประดิษฐ์ เราก็ประดิษฐ์เอานะคะเพื่อน นี่นะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ เราก็ห่อประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆ ขออภัยนะคะ <laughs> ก็ห่อแบบนี้เลยนะคะเพื่อน ค่ะแบบนี้นะคะ ให้ต้นไม้อยู่ข้างในแบบนี้นะคะ ก็จัดให้เขาอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ใช้เชือกเนาะ เชือกมัดนะคะสักรอบหนึ่งก่อน นะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะได้ใส่ลังอีกชั้นหนึ่งนะคะไม่ให้กระทบกระเทือนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ห่อแบบนี้นะคะเพราะว่ามัน ต้นมันยาวกว่ากระถางนี้นะคะกระถางนี้มันเล็กเนาะ เดี๋ยวจิ๋มจะใส่พลาสติกอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่ให้มันขยับนะคะ นี่ค่ะ หลาน อยากกินขนมแล้วค่ะจิ๋มก็จะออกไปพร้อมไปส่งแล้วก็ ต้นไม้ไปส่งต้นไม้แล้วก็พาหลานไปซื้อขนมด้วยนะคะ หลานมาวนเวียนแล้วนะคะ <laughs> นะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้เนาะ ได้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆต่อไปนะคะจิมจะใช้กล่องนะคะ นี่นะคะกล่องกำลังนะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะลองดูก่อนเนาะ ว่าจะพอดีหรือเปล่านะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ พอดีนะคะอาจจะเหลือนิดนึงนะคะ พอดีเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะตรง ช่องว่างนี้เหลือนะคะ ค่ะเพื่อนๆจิ้มเปลี่ยนกำลังนะคะอันนี้นะคะ มันพอดีอันนี้มันยาวไปนะคะอันนี้ก็เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ใส่ต้นยาวๆกว่านี้นะคะเดี๋ยวจิ๊บเปลี่ยนอันนี้นะคะนี่พอดีเลยนะคะ แล้วจิ้มก็จะมานะคะ ขอห่อหุ้มนะคะอีกสักชั้นหนึ่งเนาะ กันกระแทกนะคะเพื่อนๆ กันกระแทกแล้วก็ มันทำไม่ให้ต้นไม้ กระทบกระเทือนได้ด้วยนะคะ
แปะมือแปะมือ
นี่ค่ะ จิมจะขอจะใช้ไก่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะห่อไปประมาณนี้นะแล้วจิมก็จะขอมัด อย่าไปห่อถึงต้นเขานักนะคะเดี๋ยวมันจะร้อนนะคะมันจะฮอป <laughs> ภาษาเขมรเรียกฮอปนะคะนี่ค่ะ จิมจะใส่อย่างนี้นะแล้วจิมก็จะมัดอีกรอบนึงนะคะ ค่ะเพื่อนๆจิมก็จะ ห่อแบบนี้นะคะจิมก็ จะใช้เชือกมัดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็จะใช้ แผ่นบับเบิ้ลนะคะแบบนี้เนาะ แล้วจิมก็จะมัดนะคะ นี่ค่ะ คนช่วยกับคนช่วยนะคะ <laughs> หลานชอบมาช่วยนะคะเพื่อนๆนะคะจิมก็จะมัด
มันให้มันแน่นเลยเด้อ
จ้าค่ะ มัดแบบนี้ก่อนรอบนึงนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ นะคะ เพื่อไม่ให้มันกลิ้งไปไหนเนาะเพื่อนๆแค่นี้เราก็มั่นใจแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้แน่นหนาแล้วนะคะนี่ค่ะ ไม่ขยับแล้วเนาะนี่นะคะเราก็จะ ปิดเลยนะคะจิมก็จะขอ ทำรูสักหน่อยนะคะให้เขาหายใจนะคะเพื่อนๆตรงด้านบนนะคะ เนี่ยต้นไม้อยู่ฝั่งนี้เนาะ จิมก็จะทำรูนะคะสัก2รูตรงนี้นะคะ ให้ต้นไม้ หายใจหน่อยนะคะจะได้ นี่ค่ะทำรูแบบนี้นะคะสองข้างนะคะ ตรงนี้พอนะคะเพื่อนๆ นะคะ ค่ะเพื่อนๆต่อไปเราก็ ปิดนะคะ ปิดกล่องได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆในขณะที่จิมแพ็คอยู่นะคะก็มีไลน์เข้ามานะคะ ลูกค้ามาสั่งอีก2ต้นนะคะนี่ค่ะเป็นกุสุมานะคะ กับเดนมาร์กนะคะเพื่อนดีใจมากนะคะ2ต้นนี้ก็300นะคะเพื่อนๆเนาะต้นละ150นะคะเดี๋ยวจิมจะมาแพ็คต่อเลยนะคะ นี่ค่ะจิมก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะคะจิมก็จะใส่เหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะก็จะใส่ลงไป ในนี้นะคะเหมือนกันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้แม่กุสุมานะคะแล้วก็ ห่อเสร็จแล้วเนาะแล้วเรามา ปิดผ้าเต็บกันนะคะ
ปิดผัก ปิดก่อน
ห่อเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จัดต้นไม้นะคะให้อยู่ในทิชชู่นะคะดีๆนะคะอย่าให้ ขยับเขยื้อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะต้นไม้เราก็จะอยู่ ในทิชชู่อย่างนี้นะคะ ห่อไว้อย่างนี้นะคะ นะคะ อันนี้แม่กุสุมาเนาะ นี่ค่ะ ต้องเอากระดาษทิชชู่ ล้อมต้นไม้ไว้นะคะจะได้ ไม่กระทบกระเทือนนะคะเพื่อนๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆเราก็เอาทิชชู่นะคะห่อต้นไม้ไว้นะคะแบบนี้นะคะ เนาะ นี่ค่ะต่อไปเราก็ ใช้อันนึงครอบนะคะอีกอันนึงครอบอย่างนี้นะคะเพราะว่าต้นไม้มันเล็กต้นเล็กนะคะ ครอบอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะใช้ นะคะ ติดนะคะ นะคะ ห่อเหมือนกันนะคะต้นไม้ต้นเล็กนะคะนี่ เราเจาะรูแล้วนะคะเจาะรูให้น้องหายใจได้นะคะ ก็จะอยู่ในนี้เนาะ นี่นะคะ อีกต้นหนึ่งก็เลยนะคะใส่ไม่ได้นะคะใส่ไม่ได้เลย ก็จะห่อกระดาษนะคะ อย่างนี้ไม่เอานะคะน้องอึดอัดนะคะ จึงจะห่อกระดาษนะคะ ใช้กระดาษนี้นะคะ นี่ค่ะ พอดีเลย อ่ะ พอดีตรงนี้เลยนะคะตัดตรงนี้ออก เดี๋ยวจะเลยกำลังไปนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
อย่าเร็วๆไปน้องอยาก
ใช้เชือกมัดนะคะ
จะเร็วๆไปตู้หนูไม่นอนหิว เร็วๆหนูหิวแล้ว เร็วๆน้องจะกินแล้ว
แล้วก็พันเทปอีกรอบหนึ่งนะคะ
เร็วๆน้องจะหิว ว้าวนี้เลย
เปิดไว้เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะคะ นี่นะคะน้องก็อยู่ในนี้นะคะ
เรียนอะไรแบบนี้ ว้าวอย่างลืมฟ้าเลย
นะคะ
เห็นต้นไม้ด้วย
ค่ะเพื่อนๆเราก็จะห่อเหมือนกันนะคะไม่มีลำเอียงนะคะเพื่อนๆ <laughs> ห่อเหมือนกันเลยนะคะ นี่จิมก็จะห่อเหมือนกันแบบนี้นะคะ มัดนะคะ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเป็นอันว่าจิมก็ห่อเสร็จแล้วนะคะได้2กล่องนะคะวันนี้นี่นะคะเดี๋ยว เราจะเอาไปส่งกันนะคะขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะคะเพื่อนๆมอเตอร์ไซค์ไปส่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะจิมไม่รู้ว่ากี่กิโลนะคะไป นะคะวันนี้ก็ได้2กล่องนะคะประมาณนี้นะคะ4ต้นนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอของจิ๋มนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ